อินโทรมา
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง เอ็น อี วาย Gamer ที เอช วันนี้เนยจะมาสอนปลดแบนฟรีฟายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนอื่นไปดูเลยว่าเนยโดนแบนจริง เดี๋ยวเนยจะลองเข้า Facebook ให้ดูนะคะว่าโดนแบน ตรงที่เป็นรูปคนก็โดนแบนนะคะ แล้วก็ Google ก็โดนแบน โดนแบนทุกช่องทางเลยนะคะ มาดูแอปที่ใช้ปลดแบนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเข้าไปใน Google Chrome นะคะ หรือเดี๋ยวเนยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปตัวสีเขียวๆเนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปค่ะ กดเข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็ติดตั้ง จากนั้นก็ได้แอปตัวสีเขียวนี้นะคะ จากนั้นกดเข้าไปค่ะ กดเข้ามาในแอปครั้งแรกนะคะ จะไม่มีเกม Free Fire ค่ะ ให้เพื่อนๆกดบวกค่ะ พอกดบวกแล้วก็สร้างโคนนะคะ ให้กดที่เกม Free Fire ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็ลองเข้าไปในเกม Free Fire กันเลยค่ะแอปนี้นะคะ ปลดแบนได้จริงค่ะ ได้ทั้ง Facebook แล้วก็รูปคนเนี่ยค่ะ แต่ Google ปลดแบนไม่ได้ค่ะ ไอ พี เครื่องก็ปลดแบนได้นะคะ สำหรับ Facebook ที่โดนแบนรหัสนะคะ ก็ไม่สามารถปลดแบนรหัสนั้นได้ค่ะ ให้สมัคร Facebook ใหม่แล้วก็เข้าได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคนที่โดนแบน ไอ พี เครื่องก็สมัครใหม่ได้ค่ะ เข้ามาในตัวเกมก็สามารถเล่นได้ปกติเลยค่ะ จะลองไปเข้ารหัส Facebook ให้ดูนะคะว่าเข้าได้จริงๆ กดเข้า Facebook ก็สามารถเข้าเกมได้ตามปกติเลยนะคะ รหัสนี้เนยก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว โดนแบน ไอ พี เครื่องค่ะ ก็สามารถปลดแบนได้นะคะสำหรับคนที่โดนแบน ไอ พี เครื่อง ก็สามารถสุ่มทีมเล่นได้ตามปกติแต่สุ่มช้ามาก ก็หมดทั่วไปจะระดับแรงก็นาน หนึ่งนาทีถึงสองนาทีขึ้นไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่สุ่มทีมแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เนยกดสุ่มโหมดทั่วไปนะคะ แบบช้ามาก พอกดโหมด สี่ วี สี่ ก็เข้าได้ เร็วอยู่นะคะ เล่นได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่แอปนี้ไม่เด้งนะคะ สำหรับคนที่ปลดแบนได้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ คนที่ปลดแบนไม่ได้เนยก็จะหาวิธีใหม่มาให้นะคะ วิธีอื่นๆ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เหมือนกันค่ะ มีอีกอย่างนึงนะคะ ลืมบอกไปตอนแถวๆต้นคลิปนะคะ คือสำหรับที่คนที่ปลดแบนได้ก็จะไม่สามารถเติมเกมได้นะคะ หรือถ้าเติมได้ก็ตามเติมตามพวกเว็บไซต์อะไรพวกนี้ค่ะ จะไม่สามารถเติมในเกมได้นะคะ คนที่ปลดแบนได้ก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปค่ะ
An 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 An